สวัสดีครับอยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันก่อน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง fun volleyball กันนะครับ ในคลิปนี้นะฮะเราจะพาทุกคนเนี่ยมาดูความเคลื่อนไหวล่าสุดกันครับ ของดาวรุ่งนักกีฬาวอลเลย์บอลไทยนะฮะในตอนนี้อย่างที่เรารู้กันไปแล้วนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยโค้ชอ๊อดนะฮะก็กำลังปั้นและก็ติวเด็กสูงกันหลายคนเลยนะฮะในตอนนี้ แต่ละคนเนี่ยสูงมากเลยนะครับ ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ อัพเลยทีเดียว สุดยอด อย่างล่าสุดนะครับก็มีทางน้องออมออมครับคนนี้เลย ดาวรุ่งอายุเพียงแค่ สิบสี่ ปีนะครับ แต่ว่าความสูงเนี่ยสูงมาก ร้อยแปดสิบสาม เล่นในตำแหน่งหัวเสาแล้วก็บีหลังนะครับ คือสามารถเล่นได้สองตำแหน่งเนาะ คือหน่วยก้านดีมากเลยครับ โค้ชอ๊อดเนี่ยไม่รอช้ารีบดันเลยนะฮะล่าสุด ตอนนี้ก็อยู่ภายใต้การฝึกซ้อมนะฮะของโค้ชอ๊อดอยู่ครับ นี่ครับคลิป โอ้โห ที่น้องซ้อมกับโค้ชอ๊อดล่าสุดนะฮะ คือบอกได้เลยว่าน้องมีแววเลยนะครับ อายุแค่ สิบสี่ ปี สูงด้วย และที่สำคัญนี่คือคล่องตัวเคลื่อนไหวไวด้วยนะฮะ สุดยอด รับรองว่าอนาคตสดใสแล้วก็ปังอย่างแน่นอนครับ แฟนๆหลายคนนี่ก็บอกว่ามีแววเหมือนกับทางบีมพิมพิชยาก๊กรัมนะครับ เพราะว่าหน้าตาก็คล้ายกันอยู่นะฮะ ที่สำคัญนี่คือตัวน้องเนี่ยก็อยู่กับทางนครนนท์ด้วยนะครับ นี่ฮะ โอ้โห โค้ชอ๊อดกำลังปั้นด้วยตัวเองเลยทีเดียว ผ่านวิชาโค้ชอ๊อดเนี่ยรับรองว่าได้ดีกันทุกคนครับ ส่วนนี่ครับอีกคนนึงก็จะไม่พูดถึงไม่ได้เนี่ยก็คือคนนี้เลยฮะ น้องปายณภัสสร โอ้โห ซึ่งน้องเนี่ยสูงมากเลยนะครับ ร้อยเก้าสิบสาม อายุเพียงแค่ สิบหก ปี คือยังสูงได้อีกนะครับ ไม่แน่อาจจะถึง ร้อยเก้าสิบห้า เซนเลยทีเดียว โอ้โห สุดยอดจริงๆสำหรับน้องปายครับ ส่วนสูงเนี่ยฟ้าประทานเลยนะครับ โค้ชอ๊อดก็กำลังติวเข้มเหมือนกันครับสำหรับคนนี้น้องปาย เพราะว่าถ้าดูฟอร์มของน้องออมออมกับปายเนี่ย ออมออมยังมีความคล่องตัวกว่านะครับ ฉะนั้นจุดบอดของน้องปายเนี่ยก็คือไม่ค่อยคล่องตัวครับ โค้ชอ๊อดตอนนี้ก็กำลังซ้อมหนักมากๆ คือพยายามดึงศักยภาพของน้องปลาย แล้วก็ให้น้องเนี่ยมีความคล่องตัวนะครับในตอนนี้ ไม่แน่ในอีก สองสาม ปีข้างหน้าเนี่ยดีขึ้นมากอย่างแน่นอนนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกัน นี่ครับ ติวตัวต่อตัวเลยทีเดียว คือคาดหวังไว้สูงเลยนะฮะสำหรับน้องปลาย เพราะว่าสูง ร้อยเก้าสิบสาม ในไทยนี่หายากมากเลยนะครับ นักกีฬาที่จะมีความสูงแบบนี้ แถมเล่นวอลเลย์บอลนะฮะ คือหายากมาก ตัวบอลเร็วไทยเราเนี่ยก็ยังไม่สูงเท่าหัวเสาน้องปายในตอนนี้เลยครับ แถมอายุก็ยังน้อยด้วย ก็ต้องรีบปั้นเลยนะฮะ ไม่งั้นจะเสียของ นี่ครับแคมป์ของโค้ชอ๊อดนะฮะ มีเด็กสูงหลายคนเลยทีเดียว ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ อัพเลยทีเดียวหลายคนเลยครับ คือซ้อมหนักๆเลยนะฮะในตอนนี้ ซ้อมหนักๆจะได้เก่งนะฮะในวันข้างหน้า สุดยอด จะพาทุกคนไปดูไฮไลท์นะฮะ ช็อตเด็ดสั้นๆของน้องออมออม ร้อยแปดสิบสาม เซนกับทางน้องปาย ร้อยเก้าสิบสาม เซนครับ มาดูกันนะฮะ จังหวะตบสวยๆของทั้งคู่เนี่ยอนาคตวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเราครับ ดาวรุ่งในตอนนี้ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยสวัสดีครับ